มาก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ กลับมาอยู่กับช่องผมเหมือนเดิม Neo Ghost Gaming อีกเช่นเคยนะทุกคนนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาทำการทำคลิปสอนแต่งปืนหรืออะไรนะทุกคนซึ่งนี้ผมจะมาทำการทำคลิปแนะนำปืน meta ใน meta เป็นนี้ซึ่งช่องอื่นเขาทำกันหมดแล้วช่องเราเพิ่งมาทำนะซึ่งช่องเราไอช่องเราเคยทำไปแล้วครั้งนึงแต่ว่าตอนนั้นถ้าจำไม่ผิด CBL4 น่ายังไม่เข้ามาทุกคน ก็เนี่ยผมก็จะมาทำคลิป แนะนำปืน meta อีกครั้งแล้วก็แนะนำปืนสำหรับมือใหม่ด้วยนะว่าใครที่เพิ่งหัดเข้ามาเล่นเนี่ยได้ ผมช่วยกูพูดอะไรไปเนี่ยใจเย็นตั้งสติโกด ใครที่แบบมือใหม่เข้ามาเล่นเนี่ยผมก็จะแนะนำว่าปืน meta ไหนเหมาะกับคุณนะทุกคนนะก็ก่อนที่จะไปดูว่าปืน meta แผ่นนี้ที่เหมาะกับมือใหม่แล้วก็มือเก่าเนี่ยมันมีแบบอะไรบ้างเนี่ยก็มันมีตู้แบบสุ่ม skin ปืนมาใหม่ที่แบบโคตรสวยทุกคนก็ไปดูกันเลยว่ามันจะเป็นตู้ skin ปืนอะไรทุกคนไปดูกันเลย ก็มาอยู่กันในหน้าตู้ skin ปืนแล้วทุกคนนี่โคตรเฟี้ยวนี่คือปืน Type 25ปืน meta สุดเทพใน meta patch นี้ทุกคนนะมันเป็น skin ที่แบบโอ้โหสวยมากแล้วคนไทย25เลยนะอ่านไม่ออกกูกะอังกฤษนะแล้วแต่นะซึ่งผมก็ได้ทำการสุ่มไป3รอบนะคนแต่ว่าด้วยที่ว่าผมกลัว CP หมดแล้วว่าผมเก็บ CP เนี่ยไว้เปิดBattle Pass หน้าถ้าใครแบบอยากให้ผมมาสุ่มต่อหรือว่ามารีวิว skin แบบจริงๆจังๆเนี่ยก็สามารถ donate มาทาง TrueMoney Wallet ได้ทุกคนนะใครที่ donate มานะผมก็จะทำการขึ้นชื่อไว้ทุกคนนะก็ต้องใครแบบ donate ให้ผมก็จะแบบน้ำตาแทบไหลก็ขอบคุณมากซึ่งตอนนี้ก็ไม่น่ามีใคร donate ผมก็ไม่เป็นไรทุกคนนะไม่ได้บังคับก็ถือว่าเป็น skin ที่โอ้โหบอกเลยว่าสวย <laughs> สวยมากทุกคนดูดิมันเหมือนแบบมังกรนะ skin มังกรในเกม Valorant ป่ะไอ้นี่ผมไม่ได้บอกว่าเกมนี้ก๊อป skin Valorant แต่ว่ามันแบบมันคล้ายๆทุกคนซึ่งมันรู้ดีมีวิญญาณหมดด้วยโคตรสวยทุกคน combo ไปดู combo เลยดิ โม่งนี่คือรูปแบบพื้นฐานที่แบบเรายังไม่ได้คิวนะก็แบบเป็นออร่ามีพงมีผีอะไรพวกนี้ก็พอไป2 combo เนี่ย อันนี้คือรูปแบบพื้นฐานใช่ไหมทุกคนไป2 combo ดิ พอไป2 combo มันก็จะมีพวกวิญญาณอะไรโผล่ออกมาเรื่อยๆทุกคนพอไป4 combo เนี่ยมันจะเริ่มมีแบบออร่าสีฟ้าฟุ้งๆแล้วพอไป6 combo มันก็จะกลายเป็นสีม่วงทุกคนถือว่าสวยมากซึ่งปกติแล้วไอ้กระลำกล้องของไทย25เนี่ยมันจะมองยากมากถ้าเป็นแบบไม่มี skin อะแต่ว่า skin นี้ดูดิทุกคนมันมองง่ายมากถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากทุกคน ถ้าใครแบบกำลังแบบ อยากมี skin เก็บๆที่แบบเป็นปืน meta ผมก็แนะนำเลยว่าสุ่มตู้นี้ทุกคนนะก็ตัวละครเนี่ยก็ถือว่าเท่เลยทุกคนมีเคียวอยู่ข้างหลังทั้งสองอันในแค่โคตรเท่อะไรเลยมันจะเท่ขนาดนี้วะแล้วก็มีเคียวนะซึ่งผมก็ได้แล้วก็ M4 MG ที่ผมก็สุ่มไปผมก็ได้นะถ้าใครอยากให้ผมมาสุ่มตู้นี้โชว์หรือว่ามารีวิว skin แบบจริงๆจังๆเนี่ยก็สามารถ donate มาได้เหมือนเดิมไม่ใช่เคยนะกันนะก็แล้วก็มีท่าทางอะไรเนี่ย อะไรวะ โอ้นอรำดาบพี่ซีรำดาบเท่โคตรเท่เลยพี่แล้วก็มี wingsuit นะทุกคนแล้วก็มีฮอ skin นี้ที่ว่าสวยเลยทุกคนก็ ถือว่าใครอยากจับจอง skin ปืน meta สวยๆก็มาสามารถมาสุ่มได้ทุกคนซึ่งตัวนี้ <laughs> ผมก็ CP ไม่กล้าใช้ก็สามารถ donate มาเหมือนเดิมนะทุกคนนะก็ไปดูกันเลยว่าปืน meta แผ่นนี้จะมีอะไรบ้างทุกคนไปดูกันเลย ก็อยู่กันในหน้าสายปืนต่างๆนะคนนะก็มาดูที่สาย Assault สำหรับปืน meta ภายนี้ทุกคนน่าจะรู้แล้วทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนั่นคือ Type 15นะคนซึ่งผมก็จะมาแจกของแต่งด้วยแหละนะก็ของแต่งอันแรกที่ผมใช้เนี่ยก็คืออันนี้ทุกคนนะไม่ใช่ดิเป็นของแต่งแบบฉบับนักแข่งของ ยาย่านะคนใช้เป็น Monotic นะแล้วก็ใส่จะไม่ผิดเขาใส่ไปแล้ววะเขาใส่เป็นอันนี้ทุกคนแล้วก็ใส่เป็น OWC แล้วก็ใส่เป็น ใส่คลิปหลังบอกว่าแล้วก็ใส่เป็น magazine อันนี้ทุกคนแล้วก็ใส่เป็น perk December ซึ่งพาถ้าใครแบบไม่อยากใส่ perk เป็น December อ่ะแบบถ้าแบบไม่อยากแบบจะขอเรียกว่านะอยากดัดแปลงของแต่งจากนักแข่งหน่อยก็ไปใส่อย่างอื่นได้ทุกคนซึ่งผมใช้ประมาณเซตนี้แหละถ้าไม่เซตแบบ เน้นรูดแรงรูดเร็วนะทุกคนแบบรูดแบบแป๊บเดียวตายแน่นอนก็คือ ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงใส่เป็นนี้ทุกคนแล้วก็ใส่เป็น Monotic นะใช่ไม่ผิดนะแล้วก็ใส่เป็น10 10ระยะเวลาเล็งยิงทุกคนแล้วก็ใส่เป็น OWC Laser ใส่เป็น magazine อย่างนี้ทุกคนที่เพิ่มของ damage นะคือเซตเนี่ยคือมันจะรูดไวมากคือแป๊บเดียวตายการันตีแน่นอนคือแป๊บเดียวตายทุกคนแต่ว่าทุกคนที่ว่าใส่ max damage เนี่ยกระสุนมันจะน้อยมากทุกคน กระสุนมันจะน้อยมีแค่30นัดเองมันอาจจะแบบไม่พอสำหรับรูดตัวมันที่3ที่4หรืออะไรพวกนี้ก็แล้วแต่คนนะทุกคนถ้าใครแบบไม่อยากใส่แบบ Monotic เนี่ยก็ใส่เป็น scope ได้ทุกคนนะก็ของแต่งเซต2อย่างนี้ที่ผมแนะนำทุกคนสายแรกจะเป็นสายแบบวิ่งยิงแบบรูดรัวๆรูดแบบเขาเรียกนะเน้นยิงแบบเยอะๆรูดรัวแบบวิ่งยิงยาวๆเลยแต่ว่าเนี้ยคือจะเน้นแบบรูดแบบเดียวตายทุกคนแล้วก็วิ่งยิงแต่ว่ามันจะยิงได้ไม่เยอะเหมือนกับเซตแรกทุกคนแต่ว่าแบบเนี้ยการันตีแบบแป๊บเดียวตายแน่นอนทุกคนก็มันดีคนละอย่างกันทุกคนนะก็นั่นแหละคือปืนที่ผมแนะนำที่สุดใน meta แผ่นนี้ที่ผมแนะนำให้เล่นเลยสำหรับมือใหม่นะคือ Type 25แน่นอนทุกคนนะ ก็ไปดูอันต่อไปนะคนอันต่อไปสำหรับ meta ใส่ R เนี่ยก็มันถือว่า <laughs> เป็น meta ที่โคตรโกงอีกกระบอกหนึ่งคือ M13 แต่ว่าปืนเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำสำหรับมือใหม่เท่าไหร่นะเพราะว่าทุกคนที่ว่าแรงดีดเนี่ยมันก็น่าจะแบบพอประมาณนะอาจจะคุมยากนิดๆหน่อยๆนะแต่ว่าถ้าใครแบบเป็นมือเก่าๆเนี่ยก็สามารถเล่นได้ทุกคนซึ่งของแต่งที่ผมใช้เนี่ยก็ จะมี2เซตอีกเช่นเคยนะเซตของนักแข่งก็อันนี้ใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้แล้วก็ OWC ใช่ปะ ใช่ OWC แล้วก็ Magazine Mac B แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าทุกคนสามารถไปปรับเปลี่ยนได้เลยใส่เป็น December หรืออะไรก็ได้นะแต่ว่า อีกเซตหนึ่งไหนที่ผมเคยใช้ประจำก็เป็นอันนี้นะทุกคน อันนี้ อันนี้แล้วก็ magazine เป็น Mac B แล้วก็ใส่ scope เป็นทุกคนนะอันนี้คือเซตที่ผมใช้ซึ่งผมจะใช้ทั้งสองเซตได้แหละนะถ้าสมมติว่าผมจะใช้เป็นเซตของนักแข่งมากกว่านะคนก็ไปปรับไปเปลี่ยนใช้กันได้แล้วแต่คนนะแต่ว่า M13 เนี่ยผมก็ถ้าใครแบบเป็นมือใหม่แล้วแบบ คุมปืนพอได้แล้วก็สามารถมาลงมาเล่นได้เพราะว่าด้วยความที่อัตราการลั่นมันสูงมากทุกคนแต่ยังไงถ้าในระยะกลางๆหรือระยะไกลไกลๆเนี่ยมันอาจจะ พอถามว่า Type 25กับ M13 อันไหนได้เปรียบกว่ากันนะทุกคนถ้าเป็นระยะกลางๆเนี่ยผมมองว่า M13 มันพอแบบพอได้เปรียบกว่า Type 25นิดนึงนะเพราะว่าด้วยความที่ว่า M13 มันลั่นไวกว่าทุกคนแต่ว่า damage มันค่อนข้างจะเบากว่าแต่ถ้าเป็นระยะแบบกลางๆเกือบไกลเนี่ยคือ Type 25อาจจะกินขาดกว่าเพราะว่าด้วยความที่ว่า damage มันแรงกว่าแล้วก็อัตราการลั่นมันก็ห่างกันแค่กี่หน่วยวะ7 8ก็2หน่วยนั่นเองนะทุกคนนะก็ไปเล่นกันได้สำหรับ meta patch ไอ้สาย Assault นะแล้วก็อีกกระบอกนึงที่ผมว่าเล่นได้ใน meta patch นี้ก็คือ AS Val ทุกคนนะซึ่งของแต่งที่ผมใช้ก็ประมาณนี้เลยทุกคนนะAS Val เนี่ยหรือว่าพอเล่นได้ใน meta patch นี้ทุกคนแล้วก็พวก Swordfish เนี่ยก็ถามว่าแนะนำไหมแนะนำให้ไปนั่งแคมป์ดีกว่าอย่าไปเดินบวกเพราะว่ามันสู้พวกM13 Type 25ไม่ได้อยู่แล้วล่ะนะทุกคนนะก็ไปดูที่สาย sniper เนี่ยผมบอกตรงๆเลยนะว่า sniper ที่เป็นสาย one shot เนี่ยก็คือ DL ใช่ไหมแล้วก็ Locus แล้วก็ พวก เลไอ Rytec AMR ใช่ป่ะคือสามกระบอกเนี่ยคือมันคือ sniper เนี่ยปืนที่เล่นได้เกือบจะทุกกระบอกอยู่แล้วนะมันไม่ตายตัวนะทุกคนแต่ส่วนมากที่เขานิยมไปเล่นกันเนี่ยคือ DLQ Locus แล้วก็ SVD นะ SVD ส่วนมากเขาจะแต่งเป็นเล่นทางด้านของสายยิงเคาะเพราะว่าทุกคนว่าปืนเนี่ยมันถ้าแต่งเป็นสายยิงเคาะเนี่ยคือมันจะนิ่งมากแล้วก็ มันจะ damage แรงมากทุกคนเขาเลยแนะนำแบบไปแต่งสายยิงเคาะนะซึ่ง ของแต่งผมเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยทุกคนที่ผมใช้นะทุกคน อันนี้เป็นหนึ่ง อึ๊บ อึ๊บ แล้วก็ อันไหนวะscope เป็นใส่ไปแล้วก็ได้แล้วก็อันนี้ แล้วก็เป็น ระยะเวลายิงใช่ของแต่งผมก็จะแบบประมาณนี้เลยเป็นของแต่งของเนเน่ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนผมก็เอาเข้ามาเลยนะก็ประมาณนี้ทุกคนนะสำหรับพวก เดียวผมก็ได้สอนแต่งไปแล้วประมาณนี้ทุกคนก็ประมาณนี้แหละสำหรับ สายแต่ผมไม่ค่อยแนะนำพวกเอาลออะไรพวกนี้เพราะว่ามันต้องพึ่ง skill play สูงนะเพราะถึงแม้ว่ามันจะเล็งไวอะแต่ด้วยความที่ว่า damage มันค่อนข้างจะเบาจุดตายมันค่อนข้างจะน้อยนะต้องพึ่ง skill play ในการวางเป้าสูงนะคนแล้วภาษาที่ LMG นะ LMG เนี่ย meta แผ่นนี้มันเล่นได้แค่ไม่กี่กระบอกหรือกระบอกเดียวเลยแหละคือ Holger Holger คือที่สุดนะผมแนะนำเลย Holger คือแม่งแบบโอ้โหเทพเจ้าจัดๆเลยผมก็แนะนำเลยนะ Holger คือแม่งโหดสุดนะใน meta patch นี้ทุกคนของแต่งก็ประมาณนี้เลยไปปรับเปลี่ยนใช้ได้ทุกคนเพราะ Holger เนี่ยมันแบบมันแรงยิงตัวกระตุก โอ้โหแบบตัวกระตุกจ๋าเลยอ่ะผมแนะนำเลยนะใครแบบอยากเล่น LMG ก็แนะนำก็บอกนี้เลยนะทุกคนแล้วก็ SMG เนี่ยก็คือไม่ใน meta patch นี้ SMG มันไม่ค่อยจะเด่นแล้วมันไม่ค่อยที่จะเด่นเหมือน meta patch ก่อนๆทุกคนแผ่นนี้ที่จะเด่นๆก็คือ LMG Assault Sniper แล้วก็ Shotgun นะทุกคนแต่ว่า SMG แผ่นนี้มันไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะปืนที่พอเล่นได้ในแผ่นนี้ผมก็คือ CBR4 แน่นอนยืนหนึ่งคือ meta สุดแล้วทุกคน CBR4 เนี่ยของแต่ที่ผมใช้ก็ประมาณนี้ทุกคน โมโนติก ปึ๊บ ปึ๊บ จะไม่ผิดผมใส่เป็นอะไรวะ ใส่ไป2 grip นี่ก็ได้แต่ถ้าผมจะไม่ผิดผมจะใส่มินิป่าวะก็คือ Monotic CBL4 เนี่ยมันโดน buff มาเรื่องแรงดีดมันค่อนข้างจะน้อยทุกคนผมจะใส่เป็นประมาณนี้แหละนะก็ไปปรับเปลี่ยนการใช้กันแล้วแต่คนนะทุกคนนะก็ CBL4 เนี่ยคือยืนหนึ่งมากใน meta เป็นนี้เป็นแบบ SMG ที่เล่นดีมากที่สุดแล้วเพราะว่าหลังจากที่ MS9 โดน nerf มาเนี่ยเขาก็เล่นน้อยลงมากๆเลยนะมันไม่โหดเหมือนแต่ก่อนแล้วก็ PP19 Bizon เนี่ยพอเล่นได้แน่นอน AGR เนี่ยพอเล่นได้นิดนึงนะทุกคนแล้วก็ Phoenix เหมือนกันก็พอเล่นได้ถึงแม้ว่า damage จะเบาแบบเบาจ๋าเลยอะแต่ถ้าแบบเราแบบวิ่งยิงถึงตัวเขาเนี่ยใกล้ๆเนี่ยคือแป๊บเดียวตายแน่นอนแล้วก็ KQ9 เนี่ยก็พอเล่นได้ทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยสำหรับพวกสายSMG นะก็ไปที่ shotgun เนี่ยคือผมเคยทำคลิปบอกไปด้วยมันมีปืนกระบอกเดียวแน่นอนเลยว่าที่ shotgun นี่เล่นได้แน่นอนคือ KM พระเจ้าแห่ง CODM เนี่ยสำหรับเจ้า KM เนี่ยคือพระเจ้าแห่งเกม CODM เลยเพราะว่า ระยะ damage สูงความแม่นยำสูงแล้วก็ความคล่องตัวคือประมาณนึงสูงประมาณนึงก็คือมันเอาแบบคือมันเอาเกิดทุกปืนลงถ้าคุณเล่นเป็นนะคุณจุกเป็นคุณวางเป้าเก่งอะไรพวกนี้คือ step คุณได้คือโอ้โหฝั่งตรงข้ามคุณแทบไม่ต้องเดินอ่ะถ้าคุณแบบเดินหนักเป็นด้วยนะคือมันโหดมากใน meta แผ่นนี้คือมันแบบแทบจะตบเกิดทุกปืนได้เลยคนนะผมก็แนะนำว่า ให้ เล่นปืน shotgun นี่ดีที่สุดนะสำหรับเจ้า KM 262นะคนโหดสุดนะคนแล้วใส่เป็นMarksman เนี่ยคือ มันเล่นได้ไม่กี่กระบอกนะทุกคนคือมันเล่นได้แค่พวก SKS SPR 208นะคนซึ่งเมื่อกี้พี่มอสแชทมาแล้วช่างมันเถอะนะก็คือเล่นได้ประมาณ2กระบอกนี้นะแต่ส่วนมากเขาจะเล่นพวก SKS เพราะว่ามันเป็นปืนเคาะที่ค่อนข้างลั่นไวนะคนและแบบการันตี 2-3 meta ที่ผมเคยทำคลิปสอนแต่งมาคนก็ไปดูกันได้นะคนนะก็ meta แผ่นนี้ก็มีประมาณนี้เลยซึ่งของแต่งผมก็ลืมเปิดของแต่งดีกว่าอ่ะ ประมาณนี้ทุกคนนะก็แล้วก็พวก shotgun KM ของแต่งก่อนของแต่งที่ผมใช้ก็ประมาณนี้ทุกคน จุ๊บจุ๊บ ปั๊บ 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 แล้วก็ หลังจากที่ magazine อะไรพวก magazine พวกนี้มันโดน buff มาเอ้ยโดน nerf เอ้ยไม่ใช่ magazine นี่ perk มันโดน nerf มาผมก็จะไปใส่พวกคุณจะไปใส่พวก magazine ก็ได้หรือว่าเป็น perk ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงอะไรพวกนี้ก็ได้ทุกคนไปใส่กันได้แล้วผมใส่ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงมั้งถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณนี้เลยสำหรับเซตที่ผมใช้นะเพราะผมจะเน้นแบบ quick scope ยิงนะทุกคนก็ประมาณนี้นะแล้วก็ SPR เนี่ยของแต่ที่ผมใช้ก็ สมมติ SPR ผมมองว่ามันไม่ค่อยตายตัวเท่าไหร่นะ ผมไม่ค่อยถนัด SPR ด้วยสมมติเซตที่ผมจะแต่งก็ประมาณนี้มั้ง แป๊บนึงนะทุกคนปั๊บ ปั๊บ ไว้ลั่นไว้ห่างกันลั่น damage ไม่ใส่ scope ดีกว่าวะ เอาอะไรออกดีเอ่ยเอา magazine ออกดีกว่า ก็ประมาณนี้ที่ผมจะแต่งเพราะจะได้แต่งเป็นสายวิ่งยิงนะทุกคนแต่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเอาไปเล่นแบบในโหมดพวก hardpoint เท่าไหร่ทุกคนนะก็ประมาณนี้สำหรับปืน meta patch นี้แต่แบบปืนถามว่าปืนนี่พอเล่นได้แบบต้องพึ่งฝีมือนิดนึงก็ AK17 ก็ใส่ SR ก็พอเล่นได้นะทุกคนแต่ว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่หรอกก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับปืน meta patch นี้นะซึ่งถ้าเป็นมือใหม่จริงๆเนี่ยกำลังหาปืนที่เล่นใหม่ๆเนี่ย Type 25คุณเล่น Type 25เลยเพราะว่ามันยืนหนึ่งที่สุดแล้วใน meta patch นี้แล้วก็พวก M ถ้าคุณคุมปืนพอเป็นนั่นแหละก็แนะนำเป็น M13 ต่อไปนะคนก็ค่อยแบบเพิ่มเลเวลในการคุมปืนการเล่น step การเล่นไปเรื่อยๆนะคนนะก็ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ สามารถ donate มาทาง TrueMoney Wallet ได้นะทุกคนนะเพื่อเป็นแบบค่าสนับสนุนผมนะแล้วก็ นั่นแหละนะก็ช่วยกันกด sub ด้วยนะเพื่อแบบเราจะมุ่งสู่ <laughs> 200 sub นั่นเองนะก็ไปแล้วทุกคนเจอกันคลิปต่อไปนะผมจะทำอะไรทุกคนไปแล้ว bye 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 bye.